ยืนยันเจอร่างคาดเป็นกำลังพลของเรือสุโขทัยเพิ่มอีกหนึ่งราย ใกล้เกาะสักจังหวัดชุมพร ในช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พลเรือโทพิชัย ล้อชูสกุล ผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่หนึ่ง แถลงข่าวถึงความคืบหน้าในการค้นหาผู้สูญหาย จากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง สำหรับการปฏิบัติการในช่วงเช้าวันนี้ทางกองทัพเรือได้มีการค้นพบร่างผู้เสียชีวิตใกล้กับเกาะสักจังหวัดชุมพร ในพื้นที่ เก้า เอ ซึ่งขณะนี้ได้มีการนำเรือประมงเฝ้าอยู่ โดยกำลังนำเรือ หกหนึ่งหนึ่ง จากกรมประมงเข้าไปรับ และจะมีการนำร่างจากจังหวัดชุมพร ส่งไปยังมูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถาน โดยเครื่องแต่งกายที่พบบ่งชี้ว่าเป็นกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย โดยในวันนี้หมู่เรือที่หนึ่ง ทั้งเรือหลวงตากสิน เรือหลวงนราธิวาส เรือหลวงกะบุรี และเรือหลวงนเรศวร รวมถึงอากาศยานของกองทัพเรือ และหน่วยงานอื่นๆ ได้สนับสนุนการค้นหาทางอากาศ และมีอากาศยานจากกองทัพอากาศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายหาด ยังคงปฏิบัติหน้าที่ค้นหาเช่นเดิม และหมู่เรือที่สอง เรือหลวงบางระจัน ได้มีการออกเดินทางไปในพื้นที่ปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงเวลาตีสามถึงเวลาหกโมงเช้า ส่วนเรือหลวงนาวี ได้มีการนำนักประดาน้ำจากกรมสรรพาวุธทหารเรือจำนวน ห้าสิบสาม นาย เดินทางเข้าพื้นที่เพื่อปฏิบัติการใต้น้ำทันที ซึ่งจะเป็นลักษณะของการปูพรมค้นหา สำหรับร่างของกำลังพลที่เสียชีวิตทั้ง แปด นายที่พบก่อนหน้านี้ มีการพิสูจน์อัตลักษณ์ยืนยันตัวตนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ยังคงรอญาติเดินทางมายังมูลนิธิ เพื่อดำเนินการทางเอกสารตามกฎหมายต่อไป